สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับก็มาเจอกับผมครับชาเชี่ยวชาญครับประจำวันจันทร์นะครับที่ 19 นะครับของเดือนสิงหาคมครับ 2567 นะครับส่วนทางด้านโปรแกรมวันนี้ครับมีโปรแกรมพรีเมียร์ลีก1คู่ 1 รายการครับที่หยิบยกมาพรีวิวนะครับส่วนท่านใดครับที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะครับสนใจที่อยากจะเข้ากลุ่มก็ทางเข้านะครับใต้โปรไฟล์แล้วกันนะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาที่ด้านแอปพลิเคชันเขียวครับ CH09 นะครับอย่าลืมครับมี at sign นำหน้านะครับกับเกมวันนี้ครับ1คู่ 1 รายการครับเป็นทางด้านสุนัขจิ้งจอกครับเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดรังนะครับ King Power Stadium ครับพบทางด้านไอเดทองครับทอตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็ลงเตะในเวลาตี 2นั่นเองครับส่วนทางด้านฟอร์มนะครับเริ่มที่ทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ก่อนเลยครับนัดที่แล้วนะครับพวกเขานี่เป็นเกมกระชับมิตรครับแพ้กับทางด้านลองจากฝรั่งเศสไปที่0-3ครับส่วนทางด้านสเปอร์นะครับพวกเขานี่แพ้กับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันไปที่2-3นั่นเองนะครับความพร้อมวันนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับภายใต้การคุมทีมของทางด้านสตีฟคูเปอร์นะครับซึ่งเป็นกุนซือป้ายใหม่เลยครับซึ่งเป็นทางด้านกุนซือนะครับป้ายใหม่ของทางเลสเตอร์ซิตี้เลยครับจะใช้งานทางด้านโทมัสแคนนอนนะครับยืนเป็นทางด้านหน้าเป้าครับแผงกลางก็จะมีทางด้านสตีฟี่มาวินดีดี้นะครับรวมถึงทางด้านฟากุนโดบูโอนานอสเต้นะครับเป็นตัวนะครับควบคุมเกมแดนกลางนะครับส่วนทางด้านสเปอร์นะครับวันนี้ก็จะใช้งานทางด้านโซฮองมินครับยืนเป็นทางด้านหน้าเป้าครับแผงกลางครับตัวเชื่อมเกมก็จะมีทางด้านโดมินิกโซลันเก้นะครับซึ่งย้ายมาใหม่ครับรวมถึงด้านเดยานคูโรฟสกี้นะครับในส่วนนะครับทัศนมุมมองของผมครับคู่นี้ครับต้องบอกว่าเป็นเกมการแข่งขันนัดแรกเลยทีเดียวครับของทั้ง2ทีมนะครับส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นี่ก็เลื่อนชั้นขึ้นมานะครับได้สำเร็จครับภายในปีเดียวนะครับส่วนทางด้านไก่ได้ทองครับทอตแนมสเปอร์นะครับกับนะครับปีนี้ต้องบอกว่านะครับแนวรุกของเขานี่ได้โดมินิกซอลเก้มาด้วยนะครับซึ่งทำให้นะครับแนวรุกนะครับประสิทธิภาพในการจบสกอร์นะครับของท่านสเปอร์นะครับมีความเฉียบคมเพิ่มมากขึ้นนะครับนี่นะครับแนะนำนะครับให้ไปที่ทางด้านมุมสูงนะครับ3ช่วงตัวนะครับกับเกมวันนี้ครับเปิดสนามใหม่ๆอย่างนี้ครับมีแรงนะครับฮึดทั้ง2ทีมอย่างแน่นอนครับ90 นาทีผมเชื่อว่าคู่นี้นะครับน่าจะซัดกันแหลกนะครับซึ่งดูจากสถิติ head to head นะครับตลอดทั้ง 5 เกมนะครับในการเจอกันครับต้องบอกว่านะครับซัดกันนะครับโอ้โหถล่มทลายเลยครับทีเดียวเลยนะครับสำหรับเรื่องสกอร์นะครับกับเกมวันนี้ครับผมไม่แนะนำให้ไปที่ทางด้านฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับไปที่ทางด้านมุมบนแล้วกันครับ over score ครับ3ช่วงตัวนะครับวันนี้ครับสวยจัดเลยครับพี่น้องครับใครที่จะตามไปครับ3ช่วงตัวนะครับไปลุยด้วยกันครับทางด้าน over score ครับคู่ทางด้านเลสเตอร์ซิตี้กับทางด้านสเปอร์นะครับในส่วนทัศนะเพิ่มเติมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านชุดโครงการนะครับรวมถึงทางด้านบอลไลฟ์บอลสดครับใครที่อยากสนใจนะครับติดตามผมในกลุ่มเพิ่มเติมครับมาได้ที่ทางด้านทางเข้าครับใต้โปรไฟล์ครับมีทางเข้าหรือว่าจะมาที่ทางด้านแอปพลิเคชันเกี่ยวกับ CH09 นะครับจากกันวันนี้นะครับขอให้โชคดีมีชัยแล้วเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับผมขอบคุณครับ